สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะจันจิรากะมีแนวทางตำรามาฝากอีกคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเนาะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ งวด วันพุธเนาะค่ะจันจิราให้ไปว่าเลขรถว่าซั่น เลขทะเบียนรถแปดหนึ่งสามศูนย์ เอาไปเขาอู ซ่อมรถ มักมาออกเนาะค่ะ บัดนี้มันรถออกสามเจ็ดบัดนี้ให้สามแปดออกสามเจ็ด พีดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะเสียดายแห้งเดี๋ยวงวดนี้นะคะขอแก้มือใหม่เนาะ งวดนี้ก็ ว่าสิบ่ตามเด้ทะเบียนรถนะ มักตูใหม่แม่จ้ะมักเลขความฝัน แต่ว่าบ่ทันได้ไปขอแม่นางสิบสองอยู่เนาะค่ะมื้อนี้มื้อ มื้อวานนี้ก็บ่ทันได้ไปขอเนาะจ้ะ บัดนี้ ก็สิเอาเป็นเลขความฝันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเลขความฝันมื้อนี้ก็ฝันว่าเขามาสู่ขอว่าซั่น มาสู่ขอขอแต่งงานนำเจ้าแหน่ว่าซั่น อันข้อยสิให้ค่าดองค่าดองเจ้าน่ะเก้าแสน สามหมื่นหกพันว่าซั่น อันนี้คือเงินค่าดองที่ เขาเจ้าให้มาเนาะค่ะ จันจิราก็ว่ามันตรงโตแล้วแล้ว เก้าแสนสามหมื่นหกพันนี่เนาะ ก็เอาไปตรงโตเลยแล้วเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ตัดเอาเด้อค่ะ ตัดเอา จับคู่เอาเป็นเก้าศูนย์สามหกก็ได้ เนาะจ้ะ งวดว่าหันนี้มันออกสามเจ็ด จันจิราให้ไปสามแปด วันนี้จันจิราคิดว่ามันสิมาเก้าศูนย์กับสามหกอยู่ดอกมันงามอยู่ เรียกความฝันนะ เก้าแสนสามหมื่นหกพัน เงินค่าดอง พี่น้อง เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวจะลงให้แล้วก็สิมีเลขชอบส่วนตัวส่วนตัวนำเนาะค่ะเนาะ ชอบส่วนตัวนะคะสิมีอยู่หกคู่ คันมักเลขฝันหรือชอบส่วนตัว ก็จัดได้เนาะค่ะเนาะ เลขฝันก็สิเป็นเลขสามตัวเนาะจ้า เดี๋ยวเขียนก่อนเด้อ แล้วก็ชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ชอบส่วนตัวนี่สิมาสิมีหกคู่ ชอบส่วนตัวสิมีอยู่หกคู่เนาะค่ะ แล้วก็เลขความฝันนำ แต่ว่า งวดนี้ ก็ตามตำเล่าคันตามตำเล่าแม่นางสิบสองงวดบางหันนี่เพิ่นให้มาเก้าศูนย์หกเนาะจ้ะ แต่ว่าเลขอันค่าดองของจันจิราในความฝันนี่ก็มีเก้ามีศูนย์มีหกอยู่จับคู่เอาเด้อพี่น้องเด้อคันมัก คันมักเลขธูปมันยังบ่ทันออก เลขธูปนะ คันใส่ไปอีกก็คือสิหลายบ่ มันสิหลายโพดบ่ฮึ จับคู่เอาไว้หัวขึ้นหัวลงเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันเด้อแนวทางความฝันกับมักส่วนโตเนาะค่ะเนาะความฝันก็มีแถวเทิงเนาะจ้ะแถวเทิงนี่สามตัวนี่เนาะค่ะ คันมักความฝันก็จับคู่เอาเด้อพี่น้องเด้อมีเก้าศูนย์มีสามหกแล้วก็ศูนย์สามหกเนาะค่ะเนาะ หรือสิจับเป็นเก้าศูนย์สามจังสี่ก็ได้หรือศูนย์สามหกก็ได้เนาะค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักนำจังคอยตามเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็เลขชอบส่วนโต จังใดคือชอบส่วนโต ก็คิดว่าน่าจะมาเนาะค่ะเนาะ มักส่วนโตหกคู่ อัน ห้าห้ากับหนึ่งเจ็ดนี่เป็นเลข เป็นท้ายเนาะค่ะเป็นท้ายเบอร์โทรศัพท์ ของ รถแก่ดิน จันจิราว่าสิให้เข้าเจ้ามาถมดินหน้าบ้านให้บัดนี้เพิ่นรถ มาบ่ได้ว่าซั่น หม้อน้ำเพิ่นรั่วว่าซั่นเด้ ก็เลย เอาเอาท้ายโทรศัพท์เพิ่นมาลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ นี่ล่ะเลยตัดมาเนาะค่ะ หนึ่งท้ายโทรศัพท์เพิ่นน่ะหนึ่งเจ็ดห้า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 หนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ ก็ได้ตัดสองตัว เพิ่นว่าสิมา มาถมให้นี่ประมาณวันอาทิตย์ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ได้ถามเบอร์รถเลาเนาะว่าเบอร์รถอิหยังเนาะ เดี๋ยวมื้อวันอาทิตย์เลามาถมให้ก็สิเบิ่งเบอร์รถไว้อยู่เนาะค่ะเนาะปกติน่ะ สิมักออกเด้ คันแม่นแบบว่า มีรถแปลกๆเข้ามาในบ้านจั่งซี้นะ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางตำลาวนะคะตำลาวมื้อนี้ตำลาววันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็ขอให้พี่น้องโชคมานำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะจ้ะตำลาวจันจิรากะ ว่าสิคัดให้มันเหลือหน่อยๆโตให้พี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกัน หรือสิเอาแต่โตเน้นก็ได้เนาะจ้าเอาแต่แต่โตเน้นที่จันจิราระบายสีเขียวไว้นี่ก็ได้ มันจังสิบ่หลายโตเนาะพี่น้องมันจังสิสำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะขวัญใจผู้เฒ่างบน้อยก็จัดได้เนาะค่ะเนาะคันเอาแต่ในช่องสีเขียวก็แล้วกันเนาะค่ะ เอาแต่ตัวเน้นเลยก็ได้เนาะค่ะคันตรงความฝันของ เอฟ ซี เนาะค่ะก็จังตามเด้อพี่น้อง หรือว่ามักนำจังค่อยตามเนาะอันนี้จันจิรากับมักส่วนโตกับความฝันก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดดอกเนาะก็มาเป็นแนวทางให้พี่น้องรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะก็คิดฮอดเนาะค่ะคิดฮอด เอฟ ซี อยากมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะตำลาวคันคันบ่ได้คันบ่ได้อัน มาบอกตำลาวนี่ก็เป็นหุ่ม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 เนาะจ้ะหุ่มหุ่มอยู่ในใจซั่นเด้เป็นนอนบ่หลับโลดเนาะจ้ะเอาอันนี้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแบ่งปันเนาะค่ะเนาะงวดนั่นก็แตกสามตัวพุ่นเด้ แตกโดยบ่รู้ตัวมื้อนั้นไปซื้อของ เปิดเบิ่งเอ้าตำลาวแตกตัวนี่ทะเบียนรถสามตัวเค็งๆเลย งวดนี้หรืองวดใดนี่ก็จอบเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นมาให้โชคอีกเด้ เพื่อเพิ่นมาให้โชคสามตัวแตกอีกบ่แน่เด้เนาะค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องให้โชคให้มานำกันสุผู้ทุกคนจอบเอาบางเทื่อเพิ่นก็มาให้สองตัวสามตัวนั่นล่ะเนาะค่ะเอาเป็นแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะโชคมานำกันสุผู้สุคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ